เงินชาวนาไร่ละ 500 บาทนะคะ ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ครม.นะคะ มีการเคาะอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะมีการจ่ายเงินนะคะ แต่จะจ่ายวันไหนช่วงไหนจังหวัดไหนได้ก่อน แต่ที่แน่นอนนะคะ จังหวัดภาคอีสานได้ก่อนแน่นอนนะคะ ก่อนรับชมแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ เราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ว่าจะมีการเคาะจ่ายวันไหนนะคะ จับตาดูนะคะ จ่ายไม่จ่ายขึ้นอยู่กับธกส.
เงินช่วยชาวนาไร่ละ 500 บาท รับสูงสุด 10,000 บาท ยังไม่จบนะคะ จับตา 26 พฤศจิกายนนี้นะคะ ลุ้นบอร์ดธกส.ไฟเขียวอนุมัติหรือไม่นะคะ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ประกันรายได้ข้าวพ่วงโครงการคู่ขนานวงเงินรวมกว่า 51,858 ล้านบาทแล้ว ยังมีเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 และเริ่มเดือนพฤศจิกายน 2563 เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ช่วยให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว โดยในช่วงแรกนะคะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารงบประมาณของรัฐบาลจะจ่ายเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 นะคะ ในรอบแรกเบื้องต้นอัตราไร่ละ 500 บาท ไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่นะคะ รับเงินสูงสุด 10,000 บาท มีความคืบหน้าตามนี้เลยนะคะ แหล่งข่าวจากธนาคารธกส.นะคะ เผยว่าธกส.นำเสนอคณะกรรมการบอร์ดธกส.ก่อน เพราะโครงการดังกล่าวนี้เป็นโครงการใหม่ที่มาขอให้ใช้เงินธกส.เดิมจากปีที่แล้ว รัฐบาลจัดสรรงบประมาณมาให้ธกส.จ่ายตรงกับชาวนา ความจริงทางธนาคารเองก็มี เตรียมการสำรองเงินบางส่วนที่จะนำไปใช้ในกิจการของธนาคารเอง ในเรื่องของการอำนวยสินเชื่อต่างๆ แต่ว่าในโครงการนี้นะคะจะมาขอเงินธกส.มาจ่าย ซึ่งทางธกส.เองไม่ได้ขอบอร์ดไว้ก่อน ดังนั้นจะต้องรอบอร์ดว่า จะเห็นชอบหรือไม่ในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะคะธกส.เองนะคะจะต้องมาพิจารณาว่าสภาพคล่องมีเงินเพียงพอหรือไม่ เพราะทางธกส.เองนะคะจะเตรียมเงินไว้สำหรับโครงการประกันรายได้ 5 พืชพ่วงโครงการคู่ขนานให้สินเชื่อในการดำเนินธุรกิจของธนาคารด้วย จะนำงบประมาณมาให้รัฐบาลอย่างเดียวก็คงไม่ใช่ แต่คาดว่าบอร์ดไม่น่าจะมีปัญหาคงอนุมัติเหลือ ครึ่งหนึ่งกว่า 20,000 ล้านบาทพอจ่ายไหวแต่ของเดิมจะจ่ายไร่ละ 1,000 บาทรับสูงสุด 20,000 บาทใช้วงเงินกว่า 5.4 หมื่นล้านบาทก็คงไม่ไหวสูงเกินไปแต่ถ้าจะให้รัฐบาลจ่ายต้องหาเงินกู้ไม่ให้จ่ายก่อนอย่างนี้พอมีความเป็นไปได้แต่จะให้ธกส.มากู้เองเพื่อรัฐจะจ่ายชาวนา ก็คงจะทำไม่ได้ก็คงจะไม่ได้ทำแบบนี้คณะกรรมการบอร์ดธกส.จะเอาด้วยไหมเพราะอยู่ดีๆก็มาเพิ่มภาระให้นะคะนี่ก็เป็น ทางธกส.นะคะได้ออกมาประกาศแล้วก็ชี้แจงนะคะก็ยังไงก็ลุ้นกันนะคะว่าในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะคะจะมีการประกาศจ่ายหรือไม่นะคะจะมีมติอนุมัติหรือไม่นะคะบอร์ดทางธกส.จะมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ